แล้วพี่อยากจะย้ายไปทีมไหนล่ะทีนี้โอ้โหมีรายงานว่าวารานรู้สึกว่าแมนยูไม่มั่นคงนะครับโดนผลักออกจากสโมสรด้วยนะมาตามกันหน่อยนะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Manchester Evening News ครับบอกว่าราฟาเอลวารานรู้สึกไม่ประทับใจเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ไม่มั่นคงของเขากับแมนยูในฤดูกาลนี้แหละและรู้สึกว่าเขานั้นถูกผลักดันให้ออกจากสโมสรนะครับผม กองหลังชาวฝรั่งเศสวัยสามสิบปีเข้ามาอยู่กับแมนยูในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และกลายเป็นคนที่มีอิทธิพลอย่างรวดเร็วแต่ในฤดูกาลนี้ของเขากับแมนยูนั้นดูจะล้มเหลวนะครับรวมถึงอนาคตในระยะยาวของเขาก็ยังไม่มีความชัดเจนด้วยนะครับ สัญญาปัจจุบันของวารานจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์แม้ว่าจะมีออปชั่นขยายเพิ่มอีกหนึ่งปีซึ่งจะทำให้แมนยูสามารถขยายอายุไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ยังไงก็ตามสโมสรได้ปฏิเสธที่จะใช้ออปชั่นนั้นนะครับหมายความว่าตอนนี้วารานมีอิสระที่จะเจรจากับสโมสรอื่นต่างแดนได้แล้วในตอนนี้ครับ แล้วรายงานล่าสุดบอกว่าวารานรู้สึกราวกับว่าเขาถูกบังคับให้ออกจากสโมสรท่ามกลางแผนการเจรจาสัญญาฉบับใหม่พร้อมกับเงื่อนไขค่าเหนื่อยที่ลดลงเป็นที่เข้าใจกันว่าอ่ะวารานเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะยอมรับข้อเสนอนี้หรือเปล่ารายงานยังสรุปอีกนะครับว่าวารานเนี่ยยังไม่พอใจถึงความมั่นคงของเขาที่แมนยูในฤดูกาลนี้ซึ่งได้รับผลกระทบจากกระบวนการเทคโอเวอร์และความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของเทนฮากแม้ว่าทางราฟาเอลวารานจะกลับมาสู่ทีมได้ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาและทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับแต่ก็มีหลายสโมสรที่ให้ความสนใจเขาอยู่ที่อยากจะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมรวมถึงสโมสรเก่าอย่างเรอัลมาดริดและก็ไบเยิร์นมิวนิกนะครับยักษ์ใหญ่จากเยอรมนีโอ้โหก็ต้องมาตามเลยครับว่าสุดท้ายแล้วจะย้ายไปทีมไหนวารานนะครับถ้ารู้สึกว่าอยู่แมนยูแล้วไม่มั่นคง ก็ย้ายไปหาทีมใหม่เสียนะครับแค่นั้นเองน่าจะจบเลยนะครับอืมนั่นแหละฮะไม่รู้ว่าอนาคตของราฟาเอลวารานจะเป็นยังไงช่วยกันเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของแข้งรายนี้ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ จัดไปยาวๆเลยนะครับผมวัยรุ่นจัดไปเลยครับผม